สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Somchai DIY สัปดาห์นี้นะครับ มา ทดสอบอุปกรณ์บางอย่างนะครับ ผมยืนอยู่ห่างหน้ากล้องประมาณสัก 3 เมตรนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมยังคงได้ยินเสียงผมชัดเจนดีนะครับ และวันนี้ผมก็ไม่ได้ติดไมค์ลอยใด ๆ ตรงไหนเลยนะครับ ความลับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันคือไมค์บูมนะครับ หรือว่า shotgun mic นะครับ ซึ่งจากรูปร่างก็คงเดาออกได้ว่าเป็นไมค์ที่สามารถรับเสียงได้ระยะไกลนะครับคำถามหรือว่าสิ่งที่ผมอยากพิสูจน์อยากรู้ก็คือว่า มันไกลแค่ไหนนะครับ วันนี้ไปพิสูจน์กันครับ ภายในกล่องนะครับ MA-GL320A นะครับ อันนี้มีขาฮอตชูนะครับสำหรับติด ตรงกล้องนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับก็คงจะเป็นขาที่ติดกับเสาไมค์หรือว่าเป็นสแตนไมค์นะครับ มีเกลียวแบบนี้นะครับ อันนี้ให้ เป็นแจ็คแปลงนะครับ จากแจ็คตัวเล็กเป็นตัวใหญ่นะครับ อันนี้เป็นฟองน้ำกันลม ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมมี สวิตช์นะครับ มีอยู่ 3 ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งล่าง off ตรงกลางก็คือ normal แล้วก็บนสุดนี้นะครับก็คือ Tele Tele ก็คือรับระยะไกลนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องหาแบตเตอรี่ AA มาใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปทดสอบความไกลของไมค์ตัวนี้กันเลยนะครับ ว่าจะรับเสียงได้ไกลแค่ไหนนะครับ และก็คุณภาพของเสียงนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ในการทดสอบนะครับ ทดสอบไมค์ตัวนี้ครับ ก็คือผมจะทดสอบเปรียบเทียบกับกล้องโดยที่ยังไม่เสียบไมค์นะครับ ณ ขณะนี้นะครับไมค์อยู่นี่สายอยู่นี่นะฮะก็ยังไม่ได้เสียบไมค์เสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่ก็คือเป็นเสียง จากไมค์ในตัวนะครับ แล้วก็ตั้งระดับความดังเป็น auto นะครับ ทุกอย่างเป็น auto หมดเพื่อที่จะเปรียบเทียบนะครับ ว่าเราไม่ได้ไปปรุงแต่งไม่ได้ไปเร่งเสียงลดเสียงอะไรนะครับ แล้วผมจะเดิน ไปที่รั้วนะครับ เพื่อเปรียบเทียบว่าคุณผู้ชมยังได้ยินเสียงผมอยู่หรือไม่นะครับ และเดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งผมจะติดตั้งตัวนี้เข้าไปแล้วจะดูว่าคุณภาพของเสียงดัง แตกต่างกันหรือว่าดีขึ้นหรือไม่นะครับ มากแค่ไหนนะครับ ระยะตรงนี้นะครับก็คือ ประมาณ15 เมตรนะครับก็คือครึ่งหนึ่ง ระหว่างตัวบ้านกับประตูรั้วนะครับ ระยะตอนนี้ก็คือ30 เมตรนะครับจาก ทีนี้ในอันดับต่อไปนะครับผมก็จะใช้ไมค์แล้วครับ แจ็คตัวนี้นะครับก็เสียบตรงช่องไมค์นอก อันนี้คือเปิด normal นะครับก็คือธรรมดา แล้วก็ ข้างบนนะครับเป็น Tele ก็คือเป็น ซูมนะครับ รับเสียงระยะไกลผมเปิดเป็น Tele นะครับ แล้วก็ติดตั้งตรงหัวนี้เลยนะครับ เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเป็นเสียงที่รับจากไมโครโฟนนะครับตัวที่ผมมาทดสอบอยู่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมจะเดินไประยะ15 เมตรแล้วก็30 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็คือ15 เมตรนะครับจาก ตัวกล้องนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือ30 เมตรจากตัวกล้องนะครับ ถ้าคุณผู้ชมยังได้ยินอยู่ก็ถือว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยสามารถรับเสียงที่ระยะ30 เมตร ได้ เรื่องคุณภาพของเสียงและก็ความไกลระยะในการรับเสียงนะครับ ก็ตามที่คุณผู้ชมได้ยินได้ฟังอยู่ณขณะนี้นะครับแต่ในส่วนตัวผมเองผมชอบไมโครโฟนอันนี้ตรงที่ว่ามันมีอิสระนะครับผมไม่จำเป็นต้องติดไวเลสนะครับหรือว่าไมค์ลอยให้เกะกะตานะครับผมเพียงแค่ ปรับไมค์นะครับหลบมุมกล้องแบบนี้นะครับเพราะว่าระยะในการรับเขาค่อนข้างไกล ก็สามารถที่จะพูดคุยกับคุณผู้ชมได้อย่างธรรมชาตินะครับรายละเอียดอื่นๆที่ผมไม่ได้กล่าวถึงในเกี่ยวกับไมโครโฟนอันนี้นะครับผมจะใส่ไว้ตรงช่องรายละเอียดของวิดีโอนะครับถ้าท่านผู้ชมดูจากช่อง YouTube นะครับคลิกตรงสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับแล้วก็จะแตกออกมาก็จะเห็นว่าข้อมูลอื่นๆทางด้านเทคนิคยังมีอะไรบ้างนะครับรวมทั้งซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับผมก็จะแนบลิงก์เอาไว้ตรงนั้นด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ